ฮะ
คนไทยเปล่า
ก็คนไทยส่วนใหญ่หลายคนก็ ทำศัลยกรรมเหมือนกันแล้วแบบ เวลา จะ ออกกำลังกายอะไรอย่างนี้ ก็
ไอดี สวัสดีเหรอ
คนเกาหลีเวลาออกกำลังกายก็ทำท่า
อืมก็ว่างั้น
ต่างๆ
ดังๆหน่อย
เดี๋ยวจะให้ คุณขิงสาธิตให้ดู
อ๋อในนะครับสาธิตผมรออยู่
แล้วก็
อาทิตย์เองดิ
การแต่งกายส่วนใหญ่ไม่ใช่เพราะว่าแต่งกายตามคนเกาหลีแต่งแล้วออกมาดูดี คนไทยหลายคนก็แต่งเลียนแบบเอามาดัดแปลงแล้วก็แต่งออกมา ดูดีเหมือนกัน แล้ว เรื่องพวก สกินแคร์อยากถามว่าคนไทยก็ใช้ไหมคะ คุณเดีย
ใช้ Skin Food ไม่ใช้ skincare
Skin Food มันคือยี่ห้อ Skin Food มันคือยี่ห้อ
ยี่ห้อ Skin Food
Skin Food มันคือยี่ห้อ ส่วน skincare มันคือชื่อเรียก
แต่ก็ใช้ Skin Food อยู่ดี
ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวใช่ ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวเขาเรียกว่า skincare ส่วน Skin Food มันคือยี่ห้อ
เอาแต่เขาใช้ Skin Food อะ
ก็ไม่ต้องเถียงแล้ว
แสดงว่า skincare มันต้องอยู่ใน Skin Food อีกทีนึง
แต่เขาใช้ Skin Food อะ โอเค
ตบกันเลยตบกันกลางเรื่อง
ก็ที่บอกว่า คนเกาหลีส่วนใหญ่ทำศัลยกรรมแล้วก็ไปออดิชั่นเป็นนักร้องเป็นอะไรอย่างนี้มันก็ไม่จำเป็นเสมอไปบางวงเขาก็หน้าตาดูดีอยู่แล้ว อย่าง4 Minutes เขาก็ดูดีเต้นเก่งร้องเพลงได้แล้วก็ไปออดิชั่น แล้วที่คุณพูดว่าศัลยกรรมแล้วดูดีขึ้นก็แปลว่าพวกคุณยอมรับการศัลยกรรมของเกาหลี
ยัง สัญญาณ
ก็
รีบตบกันเร็วเลย
ไม่บอกแป๊บนึง
ตรงนี้นะ
ก็คนไทยส่วนใหญ่ก็ชอบทำศัลยกรรมเหมือนกันในสมัยนี้
จริงตบมือน้องเคียวอ่ะ
ทำจมูกทำตาเสริมนู่นเสริมนี่ไปทั้งร่างกาย แล้วก็ หมดยังอะ นะ
หมดแล้ว
ฮึ
หมดแล้วหมดแล้ว
นะ หมดแล้วค่ะ
กิน กิฟไปสันปุ้มปุ้ม
ค่ะพูดได้มีเหตุผลมากเลยนะคะ
ปามาติว
เราไปฟังการสรุปจากหัวหน้าฝ่ายค้านได้เลยค่ะ
โซเดียสอง
มัน
ก็
มันมั่วไว้ทุกคน
เดี๋ยวจะพูดถึง พวกดารานักแสดงเกาหลีนิดนึงก่อนว่า ก็ไม่ใช่ว่า
นี่แมวที่มันโชว์อยู่
อะไร บางวงก็ไม่ทำศัลยกรรมแต่คือหน้าตาแบบเกาหลีก็มีความสวยงามมีเสน่ห์เช่นเดียวกันนะคะ อย่างเช่นวงโฟมิลิน ก็
มีเสน่ห์
ยกตัวอย่างนะครับ
อันนี้มีเสน่ห์อ่ะ
ไอออนอาร์แต่สวยมากไอออนอาร์นะคะ แล้วก็ มีหลายวงเช่นเดียวกันที่เขาคัดเลือก
อันนี้ก็มีเสน่ห์
คนที่มีความสามารถมา แต่ว่าหน้าตาไม่ผ่านก็คือทางบริษัทก็ยอมลงทุน ทำศัลยกรรมให้ทุกคนแบบสวยทั้งวง เพื่อจะได้แบบโด่งดังแล้วก็ออกมา เป็นวงนะคะ นั่นก็คือ อิทธิพลของการทำศัลยกรรมด้วยนะคะ แล้วก็ การทำศัลยกรรมเกาหลีเนี่ย คือไม่ได้พูดถึงว่าอันไหนมันถูกกว่านะคะ ที่บอกว่ามันแพงก็คือถ้าคุณมีเงินเนี่ย คุณก็มีโอกาสที่จะทำสิ่งที่ดี เมื่อถ้าเกิดคุณมีเงิน คุณก็จะมีโอกาส <laughs> การทำอะไร ที่มันดีกว่า <laughs> ก็คือถ้าเกิดมีเงินก็สามารถทำศัลยกรรมได้แต่ถ้าเกิดไม่มีเงินก็ไม่ต้องทำก็มันก็ไม่เกี่ยวกันก็คือเราพูดถึงว่าการทำศัลยกรรมเนี่ย มัน มีการพัฒนาดีนะคะ แบบว่าทำได้ดีทำได้แนบเนียนแล้วในปัจจุบันนะคะ ก็ นี่คือโลกสมัยใหม่แล้ว การทำศัลยกรรมนี่มันไม่ใช่เรื่องผิดแล้ว ทุกคนสามารถทำได้ แล้ว ดาราเกาหลีทำก็ดังกว่าดาราไทยด้วย คือดาราไทยสวยแบบไทยก็ไม่ได้ดังไปไหนเลย แต่ดาราเกาหลี คือแบบ เขาก็ดังทั่วเอเชียอะไรอย่างนี้นะคะ <laughs> ก็ การทำศัลยกรรมเนี่ย ไม่ได้บอกให้ทุกคนไปทำแต่ว่าบอกแล้วว่ามันเป็นทางเลือกหนึ่งเฉยๆมันดีกว่าคือมันดีกว่าเห็นอยู่แล้ว แต่ว่ามันอาจจะมีผลกระทบอย่างอื่นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งแต่ว่า เรื่องแบบผลลัพธ์ที่จะได้เนี่ยมันค่อนข้างจะดีกว่าอยู่แล้ว ก็เลยเหมือนเป็นทางเลือกหนึ่งที่จะแนะที่ น่าสนใจนะคะ แล้วก็ เรื่องทั่วๆไปของเกาหลีเนี่ย มันได้เข้ามาในประเทศไทยทุกเรื่องเลยนะคะ การแต่งตัวการแต่งหน้าทุกอย่างได้เข้ามาไทยแล้วไงเราก็ต้องเปิดรับอยู่ดีไงมันก็เป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทยอยู่ดีนะคะ
อ๋อสรุปเพียงเท่านี้ ค่ะ พูดได้ดีมากเลยนะคะ งั้นมาฟังการสรุปของฝ่ายเสนอได้เลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
คุณพี่
คือก่อนอื่นนะครับผมขอแย้ง เรื่องชุดครับ เรื่องชุดการแต่งชุดคนไทยอาจจะมีการแต่งชุดแบบเกาหลีบ้าง แต่มันก็ไม่เหมาะสมเลยที่เราจะมาแต่งในประเทศไทยของเรา คือประเทศเราจากการที่ ฝ่ายของผมได้พูดไปแล้วใช่ไหมครับ คือประเทศเราเป็นประเทศเมืองร้อนเราจะมาใส่เสื้อแขนยาวในวันที่อากาศร้อนจ้าอย่างเงี้ยเหรอครับ มันก็ไม่เหมาะสมใช่ไหมครับ เดินไปแล้ว ไม่ร้อน ไปตามไม่ร้อนครับอย่างเงี้ย ประเด็นต่อไปนะครับ ถึง การทำศัลยกรรมนะครับ การทำศัลยกรรมที่เกาหลี หลายคนอาจจะสังเกตหลายคนอาจจะสังเกตว่าวงต่างๆของเกาหลีอ่ะ น่าจะคล้ายๆกันหมดเลย ถ้าไม่สังเกตดีๆเราจะไม่รู้เรื่องเลย เฮ้ยคนนั้น มันเคยอยู่วงนั้นนี่ ไม่ มันคนละคนกัน แต่คือมันทำศัลยกรรมที่เดียวกัน อาจจะทำที่เดียวกันมาแล้ว หน้าอาจจะเหมือนกันมา เพราะว่าทำที่เดียวกันมา ใช่ไหมครับ และอีกอย่างนึงครับ การทำศัลยกรรมดูแลยาก ถ้าเสริมจมูกด้วยซิลิโคน ห้ามเข้าใกล้ความร้อน เข้าใกล้ความร้อน แหลกเหลว ถ้าอยู่ดีคุณ เอาหน้าเข้าใกล้ความร้อนเสริมจมูกมาหน้าเข้าใกล้ความร้อน <laughs> ซิลิโคน ค่อยๆหยดลงไปอย่างเงี้ยครับ มันจะดูได้ไหมฮะ มันก็ดูไม่ได้ใช่ไหมครับ แล้วเรื่องเงินเนี่ย ถ้าเรามีเงิน เราจะเอาเงิน 60,000 ไปศัลยกรรม หรือเราจะเอาไปช่วยพัฒนาให้คนอื่น หรือคน ใกล้ตัวเรา หรือคนที่ด้อยโอกาสกว่าเรา มันจะมีประโยชน์มากกว่านะครับ ถ้าเราเอาเงินส่วนนี้ไปช่วยคนอื่น แล้วก็ด้านการที่สวยแบบเกาหลีนะครับ เราว่าดังกว่าสวยแบบไทย ผมขอแย้งประเด็นนี้ครับ คือคนไทยเราก็สวยสวยบางคนสวยกว่าเกาหลีด้วย แต่ว่าประเทศไทยเรายังไม่สนับสนุนในจุดนี้ คือประเทศเกาหลีเขาจะผลักดันวงการบันเทิงของเขามากไงครับ